บทสาธยาย เรื่อง ศีล รากแก้วแห่งความดีงามและอิสรภาพ ตอนที่เก้า มุสาวาทาเวรมณี พลังแห่งสัจจะและความน่าเชื่อถือ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย จากการเดินทางในตอนที่แล้ว เราได้เห็นความสำคัญของศีลข้อที่สามในการคุ้มครองความสัมพันธ์และสถาบันครอบครัว ในวันนี้เราจะมาสำรวจรั้วคุ้มกันชีวิตด้านที่สี่ ซึ่งเป็นรั้วที่คอยปกป้องสมบัติอันล้ำค่าที่มองไม่เห็น แต่กลับมีพลังและคุณค่ามหาศาล สมบัตินั้นคือ สัจจะและความน่าเชื่อถือ เราจะมาพิจารณาถึงศีลข้อที่สี่ มุสาวาทา เวรมณี การงดเว้นจากการพูดเท็จ คำว่ามุสาวาท แปลว่าการพูดคำเท็จ หรือการกล่าวคำที่ไม่จริง การกระทำนี้มีองค์ประกอบสำคัญคือ เจตนาที่จะบิดเบือนความจริงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด เพื่อหวังผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง การโกหกนั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับบางคน แต่ในทางธรรมแล้ว ถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอย่างยิ่ง เพราะสิ่งที่มันทำลายลงไปนั้น ไม่ใช่เพียงแค่ความเชื่อใจของคนคนหนึ่ง แต่คือการทำลายรากฐานของความจริง ซึ่งเป็นรากฐานของปัญญาและความเจริญงอกงามทั้งปวง การรักษาศีลข้อนี้จึงไม่ใช่แค่การไม่โกหก แต่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญว่า เราจะเป็นคนที่ยืนหยัดอยู่ข้างความจริง หัวใจของการรักษาศีลข้อนี้คือ การสร้างความน่าเชื่อถือให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง การพูดเท็จก็เปรียบเสมือนการที่เราสร้างภาพลวงตา หรือปราสาททรายขึ้นมา ในตอนแรกมันอาจจะดูสวยงามและให้ประโยชน์แก่เรา เราอาจจะใช้คำโกหกเพื่อเอาตัวรอด หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ แต่ภาพลวงตานั้นไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไป ปราสาททรายนั้นย่อมต้องพังทลายลงเมื่อถูกคลื่นแห่งความจริงซัดสาดเข้ามา เมื่อความจริงปรากฏ สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือความเสื่อมเสียในเกียรติยศและศักดิ์ศรี ผู้ที่โกหกเป็นอาจิน ย่อมไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วย คำพูดของเขาย่อมไร้น้ำหนัก ไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ ในทางกลับกัน ผู้ที่ตั้งมั่นในสัจจะ ก็เปรียบเสมือนผู้ที่สร้างปราสาทขึ้นมาจากหินผาที่แข็งแกร่ง แม้ในบางครั้ง การพูดความจริงอาจจะทำให้ลำบากใจ หรืออาจจะทำให้เสียประโยชน์ชั่วหน้า แต่ในระยะยาวแล้ว เขาจะกลายเป็นคนที่ทุกคนให้ความเคารพและเชื่อถือ คำพูดของเขาจะมีคุณค่าดังทองคำ เป็นที่พึ่งพิงทางความคิดและจิตใจของผู้อื่นได้ พระพุทธองค์ทรงให้ความสำคัญกับศีลข้อนี้อย่างยิ่ง ถึงขนาดตรัสว่า บุคคลผู้มักพูดเท็จเป็นอาจินนั้น ไม่มีความชั่วใดที่เขาจะทำไม่ได้ เพราะเมื่อเขาสามารถทำลายความจริง ซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่สุดลงได้แล้ว เขาก็ย่อมพร้อมที่จะทำความชั่วอื่นๆตามมาได้อย่างง่ายดาย หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากบทสาธยายตอนนี้คือ หนึ่ง สัจจะคือรากฐานของความน่าเชื่อถือและปัญญา ความน่าเชื่อถือคือต้นทุนทางสังคมที่ประเมินค่าไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่สร้างได้ยาก แต่ทำลายได้ง่าย การรักษาคำสัตย์คือการสั่งสมต้นทุนที่ล้ำค่านี้ นอกจากนี้ สัจจะยังเป็นรากฐานของปัญญา ผู้ที่ซื่อตรงต่อความจริงเท่านั้น จึงจะสามารถมองเห็นความจริงของโลกและชีวิตตามที่มันเป็นได้ สอง การโกหกหนึ่งครั้ง อาจต้องใช้คำโกหกอีกนับสิบครั้ง เพื่อปกปิด นี่คือวงจรที่น่าสะพรึงกลัวของมุสาวาท เมื่อเราเริ่มโกหก เราก็จะต้องสร้างเรื่องราวโกหกอื่นๆขึ้นมาเพื่อสนับสนุนคำโกหกแรก กลายเป็นภาระทางใจที่ต้องคอยจดจำเรื่องราวที่ไม่จริง และต้องอยู่กับความหวาดระแวงว่าจะถูกจับได้ เป็นการสร้างคุกที่มองไม่เห็นขึ้นมาขังตนเอง สาม ศีลข้อมุสาวาท ยังหมายรวมถึงวจีทุจริตอื่นๆด้วย แม้ในกรรมบทสิบ จะแยกวจีทุจริตออกเป็นสี่ข้อ แต่โดยรากฐานแล้ว การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบ และการพูดเพ้อเจ้อ ก็ล้วนมีส่วนของความไม่จริงเจือปนอยู่ทั้งสิ้น การรักษาศีลข้อมุสาวาทให้บริสุทธิ์จึง เป็นการสำรวมระวังวาจาทั้งหมด ไม่ให้เบียดเบียนผู้อื่นด้วยคำพูดในทุกรูปแบบ บัดนี้ เราได้เห็นความสำคัญของรั้วคุ้มกันชีวิตสี่ด้านแรกแล้ว ในตอนต่อไป เราจะมาสำรวจรั้วด้านสุดท้าย ซึ่งเป็นรั้วที่คอยคุ้มครองผู้รักษาประตูทั้งหมด นั่นคือศีลข้อที่ห้า ซึ่งเกี่ยวข้องกับประธานของธรรมทั้งปวง คือสติสัมปชัญญะ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร